สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ <laughs> โอ้ได้พามาดูป้าย โอ้โหใครว่าเอามาติดไว้แต่เมื่อไหร่วะเนี่ยมาเมื่อวานยังไม่เจอเลย อ่านดูก่อน อันนี้ใครวะเอ็กซ์เปล่าวะเนี่ย คูโบต้านวัตกรรมเพื่ออนาคต การแข่งขัน คูโบต้าพันแก่งชิงถ้วยพระราชทานครั้งแรกของไทยเฮ้ย ร่วมส่งแรงเชียร์อนุชาสอนจันทร์เอ้ยเนี่ยมันบักเอ็กซ์นี่ว่า ตัวแทนจากคูโบต้าทางทองนะครับในการแข่งขันแทรกเตอร์ชิงถ้วยพระราชทาน พร้อมเงินรางวัลพัฒนาชุมชนนะครับ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ คูโบต้าฟาร์มบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ หรือรับชมผ่าน เฟซบุ๊ก คูโบต้าทางทองพิจิตรสำนักงานใหญ่ โอ้ ตาผมจะโดนภาษีไหมเนี่ย เขาจะมาเก็บค่าสวยไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันนะครับสิบแปดผมก็ไปด้วยนะผมรู้สึกว่าผมจะเดินทางวันพรุ่งนี้นี่แหละ แหมเอ็กแน่นอนมากจากคน แบบ ขับอันนี้เนาะแต่มาขับเก่งจริงนะรถ รถ อันนี้นะครับ รถ รถแทรกเตอร์นี่อย่างอันเนี้ยมันขับเก่งนะครับเนี่ยใช้ได้เลย ไมโครไมโครมันขับได้หมดนะโอ้โหแน่นอนเนี่ย แหม คอยดูว่ามันจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าได้ที่หนึ่งนี่คือแบบ ผมไม่ต้อง ยังไงดีอะ โอ้อันนี้เจเจ้าของร้านรถไถทองคำ
เร็วๆไปเอากับข้าว
น้ำยังไม่อาบแล้วก็ คลิปไม่ค่อยถ่ายลงช่องเลยตามจริงก็มีของมาลงเรื่อยๆนะครับ ท่อสแตนเลสยังอยู่นะเนี่ยเนี่ย ที่แรกว่าจะไม่ขายก็ ว่าจะให้พ่อใช้ตอนนี้พ่อไม่ค่อยได้ทำนานะส่วนมากจะทำข้าวโพดเป็นส่วนใหญ่ เนี่ยเป็นสแตนเลสนะอันนี้เขา พ่นสีไว้ กลัวกลัวมันหายกลัวเขารู้ว่าเป็นสแตนเลสไง เนี่ยสแตนเลส ขายถูกๆ สี่พันห้าร้อย ถ้าซื้อใหม่หมื่นกว่านะครับ แช่น้ำได้อะไรได้นะครับ
ไม่ต้องกลัวผุ
อืมไม่ต้องกลัวผุ อันนี้เราก็ลุยงานต่อนะครับ กำลังเร่งให้ หูหลับตับไหม ใบพาย อันนี้ไปโพทะเลอีกแล้วครับเสียบี สองคู่ ชุดตัดก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลง ซี เอ็น ซี แล้วนะครับ อันนี้ใบพายก็ใบพายต้องเอาแก๊สเหมือนเดิมแต่ว่าตัดใบ ตัดใบอย่างนี้ต้อง ต้อง ซี เอ็น ซี แล้วจะลง ซี เอ็น ซี เพราะว่า มันมันยังไงล่ะมันทำของมันเองอะเนาะ เราจะได้ เอาลูกน้องไปทำงานอย่างอื่นนะครับ เนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้เราก็ต้องมากึ่งมาเจาะรูอีก ถ้าเกิด ซี เอ็น ซี มาปุ๊บเขาก็เสร็จเลย เจาะรูเองเลยนะครับเราไม่ต้องมาเจาะรู นะ นี่นะ อย่างอันนี้ครับ ซี เอ็น ซี แต่ว่าอันนี้เป็นเลเซอร์แต่ว่าผมก็ อาจจะแก๊ส ซี เอ็น ซี แก๊ส เพราะไฟมันไม่พอใช้นะครับ ตามจริงก็ถ้าเกิดว่ามีไฟ หรือมีหม้อแปลงเองก็อาจจะลง พัดมาดีกว่า เหล็กก็จะหมดอีกแล้วนะครับ อันนี้ของใครมารับด้วย <laughs> ยันมา ยันมาแปลงลูกเตะ มารับด้วยนะครับ ไปไหน ตากับข้าว โอเคตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ